สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่บนรถ Fomm one นะครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันเป็นประจำนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่มาใหม่ด้วยนะ แล้วก็สวัสดีคนที่ยังไม่รู้จักกันด้วยนะครับ ช่องนี้คือช่อง Fomm one นะครับ ช่อง Fomm one Family นะครับ เป็นช่องครอบครัวของ Fomm one นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีคอนเทนต์ค่อนข้างหลากหลายนะ เพราะว่าเป็นช่องเดียวที่ผม ทำ YouTube นะครับ ผมชื่อชัยนะครับ หรือว่าจะเรียกกันว่าชัยแซกก็ได้นะ เพราะว่า พื้นเพผมก็เป็นนักแซกโซโฟนมาก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังเป็นนักแซกโซโฟนอยู่สิ ไม่ใช่ว่าเป็นมาก่อน ก็ทำงานเกี่ยวกับ การ ให้ความสุขผู้คนนะครับ ก็คือ บรรเลงดนตรีเล่นดนตรีนะครับ เป่าแซกโซโฟน เล่นกีตาร์ร้องเพลงนะครับ จะเป็น นักดนตรีรับงานแต่งงานอีเวนต์ต่างๆนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็จะเป็น นักดนตรีร้านอาหารนะครับ จะเป็น คาเฟ่ นะยุคนั้นก็จะเป็น ยุคคาเฟ่เฟื่องฟู ก็จะเป็น พวกเดบูคาเฟ่รู้จักไหมครับ หรือว่าปัจจุบันชื่อว่าเรโทรคาเฟ่นะครับ ตอนที่ผมไปเล่นครั้งแรกเนี่ย ตอนที่ออดิชั่นเนี่ยก็เป็น เดบูคาเฟ่นะครับ ตอนนั้นเป็นช่วงที่ มีการเทคโอเวอร์นะครับ จาก ค่าย รู้สึกว่าจะเป็นค่ายแกรมมี่นะ ที่เป็นเจ้าของนะครับ ก็ได้ขายกิจการไปนะครับ เปิดใหม่เป็นชื่อว่า Retro Cafe นะครับ ตอนนั้น ผมเล่นเป็น ดนตรีแบบร่วมสมัยนะครับ จะมีเป็นระนาด ดนตรีร่วมสมัยจะมีเครื่องดนตรีไทยกับเครื่องดนตรีสากลผสมกันนะครับ เรียกว่าคอมโบนะ ก็คือ ถ้าเรียกกันตามหลักแล้วก็จะเรียกว่า contemporary นะครับ วงผมก็จะเป็นวง contemporary jazz นะครับ ก็จะนำเพลง jazz มาเล่นในสไตล์ไทยนะครับ อย่างเพลงดังๆอย่าง Chameleon อาจจะไม่รู้จักนะของ Herbie Hancock นะครับ แล้วก็ เพลงหลายเพลงเลยอย่าง Fly Me to the Moon อย่างเงี้ย หลายคนที่ฟังเพลงแจ๊สน่าจะรู้จักนะครับ Just Fly Me to the Moon Let me play among the stars เนี่ยเพลงนี้ก็มาเล่นเป็น สไตล์เพลงไทยผสมนะครับ แล้วก็ยังมีเพลงดังๆอีกหลายเพลงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ ของรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็นำมาบรรเลงด้วยเพื่อที่หวังว่าสักวันหนึ่งวงเราจะ เดินทางกันไปถึงระดับนานาชาตินะครับ จะได้นำบทเพลงไทย ที่เป็นบทเพลงแจ๊สบทเพลงพระราชนิพนธ์ ของรัชกาลที่ 9 ไป แสดงสู่สายตาชาวโลกนะครับ ในยุคนั้น ผับต่างๆก็ยังคงมีอยู่นะ เปิดกันอย่างเฟื่องฟู อย่างตอนนี้ก็ ปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับ โอเค ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับตัวผมนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวจะขออนุญาตเล่าเกี่ยวกับเรื่องของรถ Fomm one ให้ฟังแล้วกันนะครับสำหรับ คนที่เพิ่งมากดติดตามนะ <coughs> สำหรับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ ครั้งนี้ก็น่าจะมาถึงคลิปที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่ทราบนะครับ มัน ก็ทำมาเรื่อยๆนะ เราก็ไม่ได้กะเกณฑ์ว่าเราจะทำถึงเท่าไหร่ เราจะหยุดเมื่อไหร่ เริ่มตอนไหนก็ไม่ได้กำหนดเอาไว้นะครับ หลบซ้ายหน่อย การขับสไตล์ผมนี่ก็จะเรียกว่าสไตล์นั่งรถเล่นนะครับ ใครที่ เคยชมวิดีโอจากช่องของผมก็จะทราบดีว่า วิดีโอมันจะยาวมากๆเลยนะครับ ต้องมีเวลาในการรับชมค่อนข้างมาก หรือใครจะ ชม ไว้นิดนึงแล้วก็ save เก็บเอาไว้ก็ได้นะครับ กด save playlist หรือว่ากดไลค์ไว้ก็ได้ ก็จะได้กลับมาดูใหม่ได้นะครับ ในรายการโปรดของตัวเองนะ สำหรับ ก็อยากจะ แนะนำ <laughs> แต่ผมว่าผู้ชมหลายๆท่านก็เป็นผู้ชำนาญในการชม YouTube อยู่แล้วแหละ สร้าง playlist สร้างกดไลค์กด อะไรไว้ก็จะเป็นการ save วิดีโอนั้นเก็บไว้อยู่แล้วในช่องของตัวเองนะครับอ้าวคันนี้เขา ไม่ยอมนะสงสัยว่าน่าจะจอดมาหลายกระทอกแล้ว วันนี้เป็นวันสบายๆที่ฝน ตกลงมาในช่วงกลางคืนนะครับ ตกทั้งคืนเลยนะ ช่วงเช้านี่ก็หยุดพอดี บนถนนหนทางก็จะเปียกชื้นนะครับ ขับรถไปไหนกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะช่วงนี้ อย่าออกไปตากฝนนะครับ ต้องเตรียมร่มในการเดินทางด้วยนะครับถึงเราจะมีรถยนต์ส่วนตัวนะครับเราก็ต้องพกร่มติดรถไว้นะ ใครที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องติดเสื้อกันฝนเอาไว้นะครับช่วงนี้ ห้ามเป็นหวัดนะ เพราะว่ายังคงเป็นช่วง การระบาดของโควิด -19 อยู่นะครับ ผู้ติดเชื้อรายวันก็ยังคงแตะหลักหมื่นอยู่นะครับถึงว่าจะ ลดลงแต่ว่าก็ยังเป็นจำนวนที่สูงอยู่นะครับถ้าเทียบกับช่วงที่ระบาดใหม่ๆนะครับ ตอนนี้ผมขับอยู่ในย่านดอนเมืองนะครับกำลังจะเดินทางไปที่บางเขนนะครับเพื่อไปทำงานที่ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่บางเขนนะครับ ตรงไหนตรงข้ามเรือนจำคลองเปรมนะครับสำหรับใครที่ ยังไม่เคย เขาเรียกอะไรนะไม่รู้จัก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคผมก็จะแนะนำให้รู้จักนะว่าอยู่ตรงข้ามกับเรือนจำคลองเปรมเส้นถนนงามวงวานช่วงที่ เราเลี้ยวตัดมาจากถนนวิภาวดีนะครับเลี้ยว ถ้ามาจากทาง วัดเสมียนนารีนะครับตรงมาถึง บางเขนสถานีรถไฟบางเขนนะครับเลี้ยวซ้าย ตรงไปก็จะเป็นเรือนจำคลองเปรมอยู่ด้านซ้ายนะครับเหลือบมองทางด้านขวา ก็จะพบกับ ตึก สูงเลยนะครับ24 ชั้นนะครับ ของ PEA หรือว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ตอนนี้เราได้ใช้ชื่อว่า PEA แล้วนะครับเพื่อให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับที่การไฟฟ้าทำไมจะต้องแนะนำนะครับ เพราะว่าที่การไฟฟ้าเนี่ย มี station ชาร์จไฟด้วยนะครับเป็นของปูป้าปักนะครับ สามารถที่จะใช้บริการได้ฟรีนะครับมี2หัวชาร์จด้วยกัน จะมีรุ่นที่เป็น prototype ตัวนี้เราจะต้องมีปลั๊กชาร์จของ รถไฟฟ้าหรือว่าปลั๊กชาร์จฉุกเฉินประจำตัวรถไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเสียบปลั๊กให้บริการฟรีนะครับเพียงแต่เราจะต้อง สแกน QR code นะครับ แล้วก็เลือกจำนวนเงินนะครับ ในการเลือกจำนวนเงินของตัว prototype จะเป็นการ เลือกเพื่อที่จะกำหนดกำลังไฟฟ้านะว่าจะให้ชาร์จเข้ากำลังไฟทั้งหมดเท่าไหร่เขาเรียกว่า จำนวนดีกว่าจำนวนไฟเท่าไหร่แล้วก็ใช้เวลาเท่าไหร่นะครับเพื่อเลือกเป็นจำนวนเงินนะครับเนื่องจากเป็นตัว prototype ก็จะทำเหมือนว่าการจ่ายเงินจริงแต่ไม่ต้องมีการกรอกรหัสบัตรเครดิตหรือว่าข้อมูลส่วนบุคคลแต่อย่างใดนะครับ สแกน QR code ก็จะมีให้เลือกจำนวนเงินเลยตั้งแต่20 บาท 40 บาทนะครับ 80 บาทเป็นอย่างเงี้ยมีจำนวนให้เลือกเยอะมากๆเลยมีถึง โอ้เป็นหลักร้อยเหมือนกันนะ500อะไรเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะมีเยอะไปทำไม <laughs> อาจจะไม่ถึงต้องลองไปดูนะผมว่า ความจำสั้นเหลือเกินจำไม่ได้ แต่จำนวน 20 40เนี่ยมีแน่นอน60 บาท120เนี่ยมีแน่นอน นะ200นี่มีแน่นอนไม่น่าจะเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะคันใหญ่ใช้เวลาการชาร์จนานเนาะก็เลยมีจำนวนย่อยออกไปแบบนั้นนะครับซึ่งหลักการเก็บเงินของ station EA Anyway ที่ผมเคยใช้บริการเนี่ยจะเป็นการคำนวณเงินที่ต่างกันนะเพราะว่า ของทาง EA Anyway เนี่ยจะ คิดเงินต่างกันจากปูป้าเนี่ยเป็นการเลือกจำนวนเงินแล้วก็ชาร์จไปถึงชั่วโมงนั้น ชาร์จไม่ถึง หรือว่าถ้าชาร์จยังไม่ถึงจำนวนนั้นไฟก็ยังไม่ตัดถ้าถึงจำนวนเงินที่เราเลือกแล้วไฟก็จะตัดนะครับ แต่ถ้าเป็นของ EA Anyway เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ เริ่มชาร์จจาก0 บาทนะครับแล้วก็เพิ่มตามหน่วยของไฟฟ้าขึ้นไปเรื่อยๆกับระยะเวลานะครับระยะเวลานี่จะเป็นระยะเวลาแบบเรียลไทม์แล้วก็การคิดเงินคิดค่าไฟก็จะคิดตามจริงขึ้นไปนะครับ แต่สำหรับปูป้าปลั๊กก็ดีอย่างนะครับที่เป็นลักษณะของปลั๊กไฟ เราสามารถที่จะ เสียบชาร์จมือถือก็ได้นะ <laughs> จ่ายตังค์20 บาทเสียบปุ๊บแล้วก็เลือกจำนวนเงินปุ๊บแล้วก็เสียบมือถือชาร์จ ก็ได้เหมือนกันนะแต่ก็ต้องนั่งเฝ้าเดี๋ยวมือถือหายนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนึงนะครับของปูป้าปลั๊กจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดนะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายเยื้องกันนะครับมี2 station มี station เดียวแต่มี2หัวนะ ก็จะเป็นฟรีเหมือนกันนะครับแต่ว่าวิธีการใช้งานก็จะต่างกันออกไปนะครับ ของปูป้าปลั๊กตัวใหม่เนี่ยจะมีการให้เราสแกน QR code นะครับเราจะมีให้เรากรอกข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็กรอก เลขบัตรเครดิตด้วยนะครับ แล้วก็เลขหลังบัตรด้วยนะทำเหมือนการคิดเงินจริงทุกอย่างเลย พอเราทำครบกระบวนการของการคิดเงินแล้วเนี่ยเลือกจำนวนเรียบร้อยปุ๊บจะมีการตัดบัตรเครดิตออกไปนะครับสมมุติเราเลือกจำนวนเงิน40 บาท จะตัดเงิน40 บาทจากบัตรเครดิตแล้วก็จะมีการ cancel ยอดนั้นให้ทันทีเลยถ้าเป็นบัตรเครดิตนะครับ ก็คือฟรีเช่นกันนะครับอันนี้คือ station ตัวใหม่ของปูป้าปักนะแล้วเวอร์ชั่นใหม่ตัวนี้นะครับ จะมีหัวชาร์จให้เลยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้ปลั๊กฉุกเฉินนะครับมีปลั๊กหัว Type 2 ให้เราใช้งานได้เลยนะครับก็คือเราไปเฉพาะรถของเราเลยจอดเข้า station สแกน QR code กรอกข้อมูลเลือกจำนวนเงิน จ่ายไฟ หลังจากที่ เราสแกน QR code ชาร์จไฟเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะ นั่งพักในห้อง มีห้องแอร์เย็นๆเลยนะครับให้สำหรับนั่งรอชาร์จไฟนะครับ หรือใครที่ กระหายก็จะมีร้านกาแฟอยู่ใกล้ๆนะครับจะอยู่ที่อาคาร50นะครับสามารถถามรปภ.ก็ได้นะครับจะอยู่ชั้นล่างนะครับเป็นร้านกาแฟอินทนินนะครับก็จะมีหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นสมูทตี้ต่างๆพวก กาแฟชาขนมขบเคี้ยวเค้ก มีหมดนะครับเปิดให้บริการทุกวันนะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับ นอกจาก station ที่เป็นของปูป้าปาร์คแล้วนะครับ station ที่2นะครับก็จะเป็น <coughs> อีกหนึ่ง station นะครับที่เป็น EV station เยื้องกันมานะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวจอด ต่อท้ายคันนี้ก่อน ไฟเขียวแล้วนะครับแต่มอเตอร์ไซค์มากันเยอะมากเลย เดี๋ยวให้ มอเตอร์ไซค์ผ่านไปนิดนึงนะครับ โอเคไปกันหรือยังเอ่ย ตรงนี้ค่อนข้างชลมุนนะครับต้องดู บนถนนให้ดีๆนะใช้สมาธิค่อนข้าง สูงพอสมควรนะ ตอนนี้เรากำลังผ่าน สถานีรถไฟฟ้าหลักสี่นะครับเป็นสถานี station รถไฟฟ้าใหม่ล่าสุดของย่านนี้นะครับเส้นนี้เรียกว่ารถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ซึ่งก็ บ้านผมสามารถที่จะนั่งได้แล้วมีดอนเมือง ไปถึง น่าจะ หลัก6นะครับสถานีหลัก6ไม่แน่ใจว่าไปถึงสถานีไหนเดี๋ยววันหลังจะพานั่งรถไฟฟ้าสำรวจเส้นทางกันแล้วกันนะครับ แต่น่าจะมีคนทำแล้วแหละ แต่ไม่แน่ใจว่านั่งมาถึงนี่หรือเปล่านะครับ จะมี ช่องดังๆก็ VIP มีเรื่องเล่านะครับผมก็ชอบดูนะ คุณพี่เขาก็เสียง ค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ เสียงค่อนข้างที่จะ หนา มีพลังนะเสียงพูดมัน หนาแล้วมีพลัง มันจูงใจมันฟังแล้วมัน สบายฟังแล้วฟังสบายไม่ ขัดหูขัดตาแล้วก็ การอธิบายค่อนข้างที่จะชัดเจนไม่วกไปวนมานะครับ ค่อนข้าง work เลยลอง ไป search ดูว่า search ชื่อช่อง VIP มีเรื่องเล่านะครับ พี่เขาก็ใช้ภาษาอังกฤษผสมภาษาไทยไปเลยนะ รถเราก็ ทำความเร็วได้สูงสุดที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับรถ Fomm one นะ ถนนค่อนข้างลื่นนะครับตรงนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง ค่อนข้างมากกว่าทั่วไประวังถนนลื่นกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังขับรถอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเช้าประมาณช่วง 7:30 น.นะครับ ถ้าเป็นช่วงปกติเนี่ยก็จะการจราจรก็เริ่มจะคับคั่งแล้วนะครับ ไปจนถึงประมาณช่วง 9 โมงนะฮะ 9 โมงกว่าๆ 9 โมงครึ่ง 10 โมงการจราจรก็จะเริ่มคลี่คลายนะครับ อย่างช่วงเช้าเนี่ยก็จะติดมากที่สุดจะอยู่ที่ 8:30 ถึง 9 โมงเพราะเป็นช่วงที่ เดินทางไปทำงานกันนะถ้าเป็นบริษัทเอกชนบางแห่งก็อาจจะเข้างานประมาณ 10 โมงนะครับแต่ถ้าเป็นหน่วยงานราชการแล้วก็จะเข้างานอยู่ที่ 8:30 นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะปล่อยคันเร่งได้เลยนะครับ เพื่อที่จะชะลอรถลงนะครับแล้วก็บีบคันเร่งเป็นช่วงๆเพื่อที่จะรักษาความเร็วเอาไว้นิดนึงนะไม่ควรที่จะ ปล่อยคันเร่งยาวไปเลยนะหรือว่าไม่ต้องใช้เบรกเลยเห็นไหมครับเท้าผมไม่ใช้เลยใช้แต่มืออย่างเดียวปล่อยอย่างนี้แล้วก็ใช้เท้าในการเบรกเพื่อให้หยุดรถแบบนี้เห็นไหมครับ การใช้งานรถ Fomm one ไม่ใช่ไม่ยากนะครับขับง่ายมากๆเลย คืออาจจะรู้สึกแปลกในช่วงแรกๆนะครับที่ ได้ลองขับนะครับเนื่องจากว่า feeling ในการขับรถของเราเนี่ย ที่ผ่านมาอาจจะเคย หลายคนอาจจะเคยขับ รถยนต์ ที่เป็นพวงมาลัยวงกลมๆอย่างเงี้ยพอมาจับพวงมาลัยที่มันเป็น พวงมาลัยเครื่องบินก็จะรู้สึกแปลกนะครับ ปกติเราจะจับประมาณนี้กันใช่ไหม พอเป็นพวงมาลัยที่เป็น เครื่องบินเนี่ย ต้องมาจับแบบนี้หรือใครจะจับแบบนี้มันก็ไม่ถนัดใช่ไหมต้องจับแบบนี้อย่างเดียวเลยเหมือนเป็นการบังคับเราไปในตัวนะแล้วคันเร่งจะอยู่ที่มือ เนี่ยเร่งมือขวาเร่งมือซ้ายสามารถเร่งได้ทั้งสองมือเลยนะครับข้างเดียวก็ได้หรือว่าจะเร่งพร้อมกัน2มือเลยก็ได้สำหรับการเร่งคันเร่ง2มือพร้อมกันเนี่ยก็จะเรียกกำลังสูงสุดของรถมานะครับซึ่งอัตราเร่งของรถ Fomm one คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 560 นิวตันเมตรนะครับ ซึ่งเป็นอัตราเร่งที่ค่อนข้างสูงมากๆเลยแต่ถ้าเราแยกมอเตอร์แล้วก็นะครับ มอเตอร์ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย อัตราเร่งของมันจะอยู่ที่280 นิวตันนะครับ พอมันรวมกัน2ข้างเนี่ยมันเลยกลายเป็น560 นิวตันเมตรนะครับ แล้วมอเตอร์ทั้งสองข้างนะครับจะอยู่ที่ล้อหน้าทั้งคู่นะครับจะเป็นมอเตอร์แบบ in-wheel นะครับหรือว่ามอเตอร์ที่ อยู่ติดกับล้อรถ เราจะเรียกว่ามอเตอร์ in-wheel ดังนั้น ก็จะได้ใช้ ประสิทธิภาพของมอเตอร์ได้เต็มที่เลยนะครับดังนั้นอัตราเร่งของรถ Fomm one เนี่ยค่อนข้างจะดี ใช่ออกตัวได้ดีนะครับแล้วก็จาก0ถึง50เนี่ยผมว่าใช้เวลาประมาณ5วินาทีเท่านั้นเดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูนะครับเดี๋ยวข้างหน้าจะเข้า North Park แต่ขอดูก่อนนะครับว่าถนนลื่นหรือเปล่าถ้าถนนลื่นเราไม่ควรที่จะ test ความเร็วนะเพราะว่า น้ำหนักของตัวรถเนี่ยนะครับน้ำหนักเพียง500กิโลกรัมนะครับนี่ไม่รวมแบตเตอรี่นะถ้ารวมแบตเตอรี่เข้าไปแล้วน่าจะอยู่ที่800-900 กิโลนะ เพราะว่า แต่ก็ไม่ถึง1ตัน น้ำหนักนี่เบามากเบา พอๆกันกับรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะ เบาไหมบิ๊กไบค์ก็หนักนะ มันหนักประมาณนั้นถ้าผม กะด้วยความรู้สึกเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณมอเตอร์ไซค์2คันมอเตอร์ไซค์ไซส์ปกติเนี่ย มอเตอร์ไซค์เวฟ2คัน เท่ากับรถ Fomm one น้ำหนักนะ น้ำหนักเบาทำให้ เกิด โอกาสที่จะลื่นไถลบนถนนได้ง่ายกว่ารถยนต์ที่เป็น รถน้ำหนัก4 ตันนะครับ รถผมยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นควันเข้าตัวรถนะ ก็ยังคงมีกลิ่นควันเข้าจากทางด้านหน้าอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำเลย มีเพื่อนใน YouTube นะที่คอมเมนต์มานะครับ ก็บอกว่าควรที่จะไป แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นควันในรถนะ เพราะว่า ออกไซด์คาร์บอนไดออกไซด์ที่เข้ามาในรถเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะครับ ก็อยากจะไปทำอะเนาะเดี๋ยวต้องหาเวลานิดนึงนะครับ แล้วก็ต้องนัดช่างก่อนนะ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงกันนะครับ เราก็ต้องควรที่จะ <coughs> ขึ้นมาบนรถเนี่ย ควรที่จะเปิดเครื่องปรับอากาศตลอดเวลานะครับ เพราะว่าจะเป็นระบบดูดอากาศจากข้างในแล้วปล่อยออกมาจากช่องแอร์ นะครับ รถ Fomm one จะไม่ได้ดูดอากาศจากภายนอกนะ มันจะมีช่องเล็กๆที่เอาอากาศจากภายนอกเข้ามาอยู่แล้วทางด้านหน้า จะเป็นรูประมาณนิ้วก้อยนะครับ จะมี หลายรูเหมือนกัน <coughs> วิธีการแก้ไขเนี่ย ช่างก็จะถอด ชิ้นส่วนของ เคสของรถเนี่ยเรียกว่าเฟรมใช่ไหมถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เรียกว่าเฟรมนะฮะ ชุดของตัวรถออกทั้งหมดพลาสติกทางด้านหน้าออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะทำการนำลูกยางนะครับ เป็นลูกยางปิดรู เดี๋ยวเอากล่องข้าวลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวกล่องข้าวจะร่วงลงมา เดี๋ยวจะไม่ได้กินกันวันนี้ วางข้างล่างเลย โอเค มาเดี๋ยวจะลองทดสอบความเร็วให้ดูนะครับ แต่ถนนมันค่อนข้างลื่นเห็นไหม พอเร่งสองมือปุ๊บ ฟังเสียงนะครับ อันนี้เราต้องใช้เบรกช่วยแล้ว เพราะว่า มาค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วเป็นทาง ลูกระนาดนะครับ ใน North Park นี่ก็ไม่ให้ใช้ความเร็วเท่าไหร่นะ ก็ควรใช้ความเร็วประมาณไม่เกิน 60 ทางโค้งตรงนี้ถ้ามาเร็วๆเนี่ย หลุดไปนู่นแน่นอนนะฮะ ในนี้เรียกว่าเป็น ถนนส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่ามีน้ำใจนะครับ ให้รถภายนอกผ่านได้นะครับก็จะมีระยะเวลาจะมีเวลาเปิดปิดนะครับ จะปิด 4 ทุ่มนะ แล้วก็จะเปิดประมาณตี 5ของทุกวัน ปึ๊บปล่อยคันเร่งเหยียบ โอ้ยลื่นเห็นไหม ถนนมันลื่น ถ้าเราไปเหยียบเบรกตายเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ต้องระวังให้ดีนะ เกือบไปแล้ว ตอนนี้ยางรถเราก็ใช้มาประมาณ2ปีแล้วนะถ้าจริงๆแล้วเป็นรถทั่วไปเนี่ย ก็ควรจะเปลี่ยนยางได้แล้วนะครับเพราะว่าอายุของการใช้ยางรถยนต์เนี่ยเราควรจะใช้อยู่ที่ประมาณ2ปี แล้วก็เปลี่ยนนะครับเนื่องจากถึงดอกเราจะไม่หมดนะแต่ว่า มันมีอายุของมันอยู่2ปีเนี่ย ยางมันจะเริ่มแข็งแล้วก็ไม่ค่อยเกาะถนนนะครับ ดอกยางเนี่ยจะช่วยในการเกาะถนน ใช่ไหมแต่ความนุ่มของยางรถยนต์เนี่ยจะช่วยให้การตะกุยพื้นถนนเนี่ยทำได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หนึบมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้ เสียง มีให้ยางมีความเงียบนะครับ ถ้าเราขับแล้วรู้สึกว่ารถมีเสียงดังที่ยางตุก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 แสดงว่ายางรถของคุณแข็งแล้วนะครับ เขาถอยหลังลงมา ยางของคุณเริ่มแข็งแล้วดังนั้นจะต้องเปลี่ยนยางนะครับ เรื่องของยางรถเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เสียน้อยเสียยากนะครับแล้วก็เสียมากหรือเสียง่ายมากๆเลย ไม่ควรที่จะ ประหยัดในเรื่องของยางนะ อย่างในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยอาจจะ หัวเทียนสะดุดมีปัญหานิดนึง ก็อาจจะปล่อยไว้ได้ มีเงินไปเปลี่ยนได้แต่ถ้ายางรถเนี่ยโล้นหรือว่าแข็งมากเนี่ยควรเปลี่ยนนะครับเพราะว่า จะส่งผลต่อ ทั้งหมดของรถยนต์เลยนะครับ ถ้าเกิดอาการลื่นไถลหรือว่าปัดบนถนนขึ้นมาเนี่ยความเสียหายจะค่อนข้างมากที่สุดของตัวรถนะครับ ในเรื่องของยางรถนะ แอร์เสียไม่เป็นไร มีเงินค่อยไปทำแต่ยางรถเนี่ยเสื่อมสภาพโล้นเมื่อไหร่เนี่ย เปลี่ยนดีกว่านะครับ ไม่ควรที่จะประหยัดยางรถนะ แต่ว่าคันหน้าเนี่ย <laughs> เขาจะไปไหนเนี่ยตั้งแต่เมื่อกี้แหละ น่าจะไม่ชินเส้นทางนะ ตอนนี้ผมอยู่ย่านบางเขนแล้วนะครับ แบตเตอรี่4ขีดที่ออกจากบ้านก็ยังคงอยู่นิ่งเหมือนเดิมนะครับ ระยะทางที่ออกมาประมาณ10กิโลนะครับ10กว่ากิโล ไม่ไกลนะครับ15กิโลจากบ้าน มาที่ทำงานนะครับ ก็ถ้าใช้งาน5วันก็ใช้ประมาณ5วันก็ใช้ได้นะถ้าไม่ไปไหนเลย อ๋อได้ไหมเดี๋ยวคำนวณก่อนนะ30วันต่อวัน30กิโลเมตรต่อวัน ผมใช้30กิโลเมตรต่อวัน2วัน60 4วัน3วัน90 4วัน120 5 วันนี่ก็ 150จะใช้ประมาณ 4 วันแล้วก็ชาร์จ 1 ครั้ง ถ้าผมใช้คนเดียวนะ แต่ถ้าเกิดว่าภรรยาใช้ด้วยเนี่ย ภรรยาจะขับไปไกลกว่าผมนะ ประมาณ 20 กิโล วันหนึ่งก็จะใช้ประมาณ 40 กิโล ดังนั้นผมจะใช้รถไฟฟ้าเนี่ย 3 วันชาร์จ 1 ครั้งนะครับ ไม่จำเป็นต้องชาร์จทุกวันนะครับ แต่ถ้าใครที่ใช้วันหนึ่งตก 50 กิโลเนี่ย คุณจะชาร์จทุกวันก็ได้ ไม่ได้หมายความว่าต้องชาร์จตลอดเวลานะครับ ก็คือเราสามารถที่จะเช้าใช้แล้วก็เย็นชาร์จ หรือว่าค่ำชาร์จก็ได้ เช้าใช้ ใช้ทั้งวันไปเลยแล้ว ชาร์จตอนกลางคืน เหมือนการนอนของคน ใช่ไหมร่างกายเราต้องการการพักผ่อน รถก็เช่นกันนะครับ ก็ได้ชาร์จไฟได้นอนอยู่บ้านนะ <coughs> ค่าไฟฟ้าอาจจะเพิ่มมานิดหน่อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับค่าน้ำมันที่ลดลงไปเนี่ย ผมว่าคุ้มค่าในการที่จะเลือกใช้รถไฟฟ้านะครับ และในเรื่องของการช่วยลดมลพิษ ภายนอก แล้วก็ มลพิษภายในด้วยนะ ความสบายของเรา ที่เวลาที่เราใช้ มันไม่มีมลพิษในตัวเรา เวลาที่เราขับเข้าไปสู่ลานจอดรถนะหรือว่าเราขับรถไปเที่ยวใกล้ๆ หรือว่าจะเป็นจุดชมวิวต่างๆ เราสามารถที่จะเปิดแอร์สตาร์ทรถทิ้งไว้ตลอดเวลาได้ เพื่อที่จะให้ แอร์เย็นฉ่ำกับเรา เรา มีความสบายตลอด โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงจุดหมายแล้วนะครับ ก็คือ ที่ PEA นะครับ หรือว่าที่ทำงานนะ ระหว่างที่ขับมาก็กล้องก็แบตหมดนะครับ แต่วิดีโอของเราเนี่ยก็เดินทางมาค่อนข้างยาวแล้วเหมือนกันนะครับ วันหลังก็มานั่งรถเล่นกันใหม่นะครับ ถ้าถูกใจหรือว่ายังไงก็ฝากกดไลค์ไว้นะ กดไลค์ไว้ดูก็ได้ ถ้าคลิปยาวเกินไปนะ สามารถที่จะกดไลค์แล้วก็บันทึกไว้ในรายการโปรด เราก็จะได้เจอกัน เรื่อยๆนะ หรือว่าจะเปิดระหว่างนั่งขับรถก็เหมือนนั่งรถเล่นแล้วมีเพื่อนนั่งคุยไปด้วยกัน ชิลๆแบบนี้เลย แล้วเราจะได้พบกันใหม่เรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ พบกับคลิปใหม่ได้ทุกๆวันอังคาร พฤหัส เสาร์ ที่นี่ที่เดียว ที่ช่อง Fomm One Family.